หนีบจังซั่นจังซั่นหนีบลง
ขอบคุณหนูมากนะครับ
หนีบลง
ที่ช่วยชีวิตผม ผมจะไม่ลืมบุญของคุณเลย
ขั้นอยู่เทิงนี่จะมาเก็บหัวเข่า
หนูรักคุณ
แฮ่
หนูเป็นห่วง
ของเจ้าของอยู่ไสวะโทรศัพท์เจ้าของ
แฮ่
หนูดีใจค่ะที่คุณมา
อยู่ไส
ผมว่า รีบกลับบ้านนะครับ
จะหลับ
ถ้าเกิดว่าพ่อหนูรู้เข้าเนี่ยจะโมโห
ไปแล้วไปแล้ว
ฮัลโหล
ไม่ค่ะ หนูไม่กลับ
โทรศัพท์เพิ่นเพิ่นหูเด้มันบ่มีอันนั้นเพิ่นก็บ่ค่อยเล่นปานใด
หนูอยากอยู่เฝ้าคุณที่นี่
อย่าขัดใจพ่อ
ฮัลโหลเร็วฮัลโหล
กลับไปอยู่กับพ่อสิครับ
หนูจะดื้อ
ฮัลโหลเลยไอ้กี้ฮัลโหล
หนูเป็นห่วงคุณมากแค่ไหนคุณรู้ไหมคะ
เอา
ฮัลโหลเร็วอืม
หนูอยากมาหาคุณทุกวัน
ไอ้จี้
ฮัลโหล
ขอบคุณนะครับ
ไอ้จี้
คุณบอกหนูได้ไหมคะ
อยู่ไสล่ะ
คุณกับคุณพ่อมีเรื่องอะไรกันน่ะ
กด
ทำไมคุณพ่อถึงได้โกรธ
กดเออ
อืม
ผมขนาด
กด
กดนึกแกะ
นี้
กด
ไม่มีปัญหา ผมกับพ่อหนูเนี่ย
ไอ้กี้
เราเคยเรียนอยู่ที่เดียวกัน
มาพี่
เบิ่งได้
ผมก็ไม่ได้โกรธอะไรใครไว้
คุณไม่โกรธ แต่คุณพ่อท่านโกรธนะคะ
อะไรกันนะ
ท่านเป็นคนอาฆาต
มามา
เออเออ
นี่โชคดีแค่ไหนคะที่หนูอยู่กับคุณด้วยอะ
อืม
นี่หนูหมายความ
ไป
เอ๊ะ
ว่า
ไปแล้วเบิด
ที่ผมถูกยิงเนี่ย
โอ้คุณไอ้กี้ไอ้กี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 ้มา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 
สุภาพไปใช้โทรศัพท์ผมนี้ยายเบิ่งไว้ไอ้
ไอ้จี้
นั่น นั่น เขาสอบหยัง
ไอ้กากกาก
นั่นได้ยินเสียงว่านั่นเล่งเสียงกันนะ
ไอ้
ถ้าคุณขอร้อง
เร่งแล้ว
มือไปฟังกันน่ะเสียงผู้ใดโทรมา
มาดิเร็ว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 
มันบ่งาปากแกเทีย
เอ๊ะ
อืมอืมอืม
อุ๊ย เบิ่งมันฟัง เอา
อุ้ยไปเลยเห็นบ่
ไอ้กี้
ไม่ พี่จองล้างจองผลานใช่ไหม
ไปหมู
นายรีบกลับซะดีกว่า
ให้ซะเด้อคิดพอ
ฉันจะไปหาเทพ
มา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 ไอ้กี้
และบอก
กากกากอยู่เบิดมือ
ฉันสงสัยว่านายเป็นตัวการ
มันก็งับปาก
มันตัวแก เมียแก ลูกแก
เห็นคนหลายบ่ได้พามันไปหาคนหลายเด้อบัดนี้
นั่นเอากล้องได้เอานะกล้องหน้าเอากล้องหน่อยเพิ่นไอ้กี้นั่นนั่นนั่นเฮ้ยนั่นไอ้กี้นั่นยายมาบอกมันไปหมองไฟเนี่ย
ได้ยินเสียงง่ายๆ
แม่ไปมองไอ้ไปยืนไกลไฟเนี่ยยังบ่เห็น มันเป็นมืดมืด
ทำไมคะ เพราะทำไม
อืมนั่นนั่นนั่นไอ้กี้
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ยายยายยายเลยยายยายยาย
ไอ้น้ำมาแบบนี้
ยาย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 แล้ว
ว้า เอาเน็ตบ่
ตลอด
เน็ตรถว่ะ
ดี เน็ตบ่ดีเลย
อีตลอดเลย
เอ๊ะเอ๊ะคัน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 
เอาข้างข้างเร็วๆ
กันอีใหญ่เบิ่งแล้ว
เน็ตบ่ด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออ
ีเน็ตทางนั้นบ่ดี
ไม่มีใครมาไหว้อีกแล้ว นอกจากพ่อกับแม่กำไล
เห็นบ่พูดน้ำตาอีเจ้าน้ำตา
จะมีผมกับไผ่
เจ้าน้ำตาไหลยาวยาว
คิดคิดว่าคิดว่าเราก็สิให้เลยเนาะ
อืมได้ยินจักก็สิคือพ่อก็สิให้บัดนี้ก็ลืมไปแล้วบัดนี้
เรื่องแล้ว
แวบแวบก็ลืมแล้ว
ดอกบัวขาว
เห็นบ่ เสียงผู้ใดน่ะ
เห็นนั่นน่ะผู้ใดผู้ใดเออคิดแล้วกำลังคิดอยู่
ไผล่ะ
แต่เมื่อก่อนนั้นก็มีคนมาที่นี่
ได้ยินบ่ผู้ใดร้องอยู่น่ะ
เน็ตทางนั้นบ่ดีหรือเปล่า
ฮะ
โอ้ ไอ้กากาก
แค่แวะมาที่นี่
ให้กันน่ะยายนั่นแหมเอิ้นยายกันน่ะเอิ้นนั่นแหละวะ
แม่กำไลต้องมาที่นี่แน่ๆ
ยายยายไว้ไว้
ยังไม่ตาย
ยายยายยาย
ดอกบัวก็
นี่ไอ้กี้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 นี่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 ยาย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 
ยายยาย นั่น โอ้ย แม่นบ่
ก็ไม่ได้หมายความว่าเหี่ยวทั้งดอก
แม่นอยู่บ่
ยายยายยาย
แสดงว่าแม่กำไลต้องมา
หืม
ตายอยู่บ่ล่ะงาม
เมื่อวานแน่ๆ
ฮือสองมือ
อืม
บ้านนะ
มือก่อนน่ะ
มือนั่นท้าย
เอาส่งไปกินอยู่บ่
ทาย
หัว
มือนั่นท้ายหลายสามเที่ย
เอาให้กินเอาให้กินอยู่
ไม่ไกลจากที่นี่
มือก่อนทายสามเทือพุ่น
ได้หลายบ่
เราไปดูบ้านตาแดงดีกว่าไหมคะ
ดีครับดีไป
เฮ้เฮ้
อืมอืม
เฮ้เฮ้
วาย
เฮ้เฮ้
ฮะ เอ็ดจี้
จ้ะ
มวนบ่ไปบ้านยามวนบ่
มวนบ่หนี้จากบ้านจักเที่ยมีแต่ไปก็ไป
ลุย
สำนึกในพระ
ไม่ได้ไปรอ
มีแต่ไปก็ไป
กรุณาธิคุณ
ยามมื้อแลงจังมาอยู่บ้านเที่ยเดียว
ไม่ได้ไปรอ
ราชร่มเย็น
ไม่ได้ไปรออย่างเดียว
ไป
ไป
เรียนอยู่งานเบิดมือได้มื้ออื่น
ไพบูลย์ศักดิ์ราชกิจพิสิทธนัย
พุ่น
เทิดเหนือเกล้า
มาฮอดเฮียนข้านว่าซั่นคนจะข้านพุ่น
อืม
เออ
โอ้ย
ข้า
มันก็ม่วน
พุ่น
พระพุทธเจ้า
ปานนั่นตัว
คณะผู้บริหารและพนักงาน
ทางม่วนนี่ม่วนโพดว่า
เอา
บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
จะได้ยินเสียงเพลง ย้อนยะยะใส่โลดฮะใส่บุเสียใส่บุบาดนี้นางเต็ง
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับเบนสันติ้ราช
นางเต็งแล ว
และแจนนี่ปณิชาดา
หกทุ่มลุกมาใหายโลดเมื่อคืนก็อ้อแออ้อแออีกเบิ่งเบิ่ง
ในละครวิทยุร้ายเงินล้าน
อ้าวนางทับเอาบ่ได้
โล
กับด้วยรายการ
นางทับโทรศัพท์เอาเดือบ่ได้
ฮัลโหลไงคุณตัวหายายน่ะเหนื่อย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
เอี้ยว
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ได้ยายอยากกินข้าวแรง
ไอ้เอี้ยว
โอ้ม่วนคัก
บ่แม่ กินข้าวแรงกับหยัง
ฮะ
กินข้าวแรงกับหยัง?